ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับผมเปิดพระของ เอฟ ซี ที่ส่งพระสมเด็จมาให้ชม ต่อนะครับ อันนี้ต่อจากของเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นของ เอฟ ซี จากพะเยานะครับ มาจากภาคเหนือครับกวนพะเยานะครับกวนพะเยา อลองดูครับ มาแบบนี้ถือว่าโอเคครับเพราะว่า ห่อทิชชู่แล้วก็ใส่ซอง ก็ปลอดภัย ปลอดภัยจากการที่พระสมเด็จจะชำรุดก็ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะก่อนที่จะไปดูพระเมื่อวาน นะครับองค์เมื่อวานที่ ได้มาสององค์เนาะเป็นหลวงปู่ทวดกับ สมเด็จ รูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ องค์นี้ อ่าองค์นี้เป็นเนื้อหาของวัดโพเกียบนะครับ วัดโพเกียบก็หลายๆท่านก็รู้ครับก็เข้าไปศึกษาเข้าไปติดตามดู ประวัติอยู่นะครับอันนี้เป็นที่อ่างทองนะครับเป็นอ่างทอง องค์นี้ก็น่าจะ จัดสร้างนะครับช่วงปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับเนื้อหานะ ผมใช้คำว่าจัดสร้างช่วงปีสองสี่เก้าศูนย์เนื้อหาขององค์พระ องค์พระบางท่านเห็นแบบนี้ คิดว่าเก่าถึงยุคนะครับ แต่แบบนี้ คือมีมีอย่างหนึ่งที่ น่าสะสมนะที่ที่ผมเช่าเป็นบางองค์เนี่ยเพราะว่า ชอบเนื้อนะครับชอบเนื้อเป็นการส่วนตัว อย่างอย่างองค์นี้นะครับ ที่ลงประมูลวันนี้นะครับ อ่ะ ลองดูครับว่าหาหาหาแบบนี้ หายากอยู่นะครับหายากหายาก รูปเหมือนนะครับเนื้อหาวัดโพเกียบ เอาองค์นี้นะครับ ก็ไปพร้อมกรอบเหรียญนะองค์นี้นะครับคือปกติแล้วผมมีสององค์ นะครับเป็นเจ็ดชั้น อ่าปกโพบีนะครับอันนี้เป็นพิมพ์บีของ อ่าวัดโพเกียบส่วนนี้คือเป็นรูปเหมือน นะครับ เนี่ยรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับโอเคครับ ลองดูครับ <laughs> ราคา ถือถือว่า ไม่ได้สูงนะครับราคาไม่ได้สูงแต่เนื้อหานี่ เห็นเห็นแล้วนะครับเนาะเมื่อเมื่อวานนี่ถ้าจะดูคลิปยาวๆนี่เมื่อวานนี่มีให้ให้ดูครับ ไปของ เอฟ ซี พะเยาก่อนครับ เอฟ ซี ท่านนี้ส่งสมเด็จมาให้ชมตลอดเวลาเลย แต่วันนี้มีโอกาสนะ มีโอกาสได้ส่งมาให้ชมองค์จริงนะครับ แบบนี้ไปไม่ได้ครับตัวนี้แบบนี้ไปไม่ได้นะ อันนี้ผมผมเรียงยังไงดี ผมเปิดไปทีละองค์นะ เอฟ ซี ดูไปด้วยกันทีละองค์นะครับ ลุ้นว่าองค์ไหนที่ผมจะได้เช่าหาแค่นั้นเอง นะครับ เป็นไงครับ หลายๆท่านเห็นแบบนี้เป็นไงครับ มีความรู้สึก แบบไหน นะครับ รู้สึกว่าผมจะเช่าหรือไม่เช่า แบบนี้ผมไม่เช่า นะครับแบบนี้ผมไม่เช่า อ่าโอเคนะ อันนี้ ต่างวัดนะครับต่างวัดไม่ใช่เนื้อวัดระฆังไม่ใช่เนื้อบางขุนพรหม นะครับเนื้อไม่ลึกนะผมผมแจ้งก่อนว่าเนื้อไม่ลึกอันนี้ผิวลายงาเนี่ย ไม่ได้ผิวแบบเป็นผิวเก่านะ ไปทีละองค์ครับไปทีละองค์ดูว่า ผมขอชมองค์ไหน เอฟ ซี ถึงได้ส่งมานะผมผมอยากรู้ว่าผมขอชมองค์ไหน ถึงได้ส่งมาให้ชมนะครับ แบบนี้ตัวผมไปไม่ได้ นะครับ ไปทีละองค์นะครับ ไม่ใช่เมื่อเนื้อเนื้อองค์เมื่อกี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่พระต่างวัดนะ อันนี้ก็ไปไม่ได้นะครับดูดีๆนะตาแผ่นดินเนี่ย ผมนี่ มีเนื้อองค์ครูไว้หลายองค์นะครับตาแผ่นดิน แบบนี้ไปไม่ได้ครับ นี่พระลักษณะแบบนี้ตัวผมไปไม่ได้ ไม่ชอบเนื้ออ่า เอาคิดคิดเอานะคำว่าไม่ไม่ชอบเนื้อของผม ก็ไม่ได้บอกไปโดยตรงนะครับ แบบนี้ไม่เก่า เห็นไหม พระแบบนี้ ดูไม่เก่านะครับ วางนะครับ เดี๋ยวผมเอา ชุดของผมออกก่อนนะครับ อันนี้ปกโพฐานแซมนะครับ ไปไม่ได้ครับเนื้อหาแบบนี้ไปไม่ได้นะครับ ไปต่อครับไปต่อ ดูผ่านทาง อ่า จะบอกว่าผ่านทาง จอทีวีชัดเจนมาก อันนี้เนื้อผิวมันนะอันนี้คือสมเด็จเนื้อผิวมันนะที่ผมบอกนะครับ แบบนี้เห็น โอ้หาง่ายนะแบบนี้หาง่ายนะครับ หลายๆท่านนะที่ดูแพพระตามเพจต่างๆนะตามเพจออนไลน์ต่างๆ ถ้ามีโอกาสนะ ผม ผมแจ้งนะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย ไปเดินแผงดูบ้างนะครับไปเดินแผงดูบ้าง เผื่อ แบบว่าเปิดโลกเนาะดูแต่ในแบบรูปรูปที่เขาส่งมา ดูไปเปิดอ่าหูเปิดตาไปดูพระแผง โอ้ไปเจอพระแผงนี่ โอ้ยิ่งแบบ ไปแบบล้ำแล้วล้ำแบบ <laughs> เก่าอ่ะ ทำเก่ามาได้แบบโอ้ ดูดีครับดูดี อ่ะผมวางนะ อันนี้คือองค์ที่ผมยังไม่ชอบครับแบบนี้ยังไม่ชอบครับ หยิบมานี่คืออืม เช่าไปเท่าไหร่เนาะประมาณนี้นะ เห็นไหมเนื้อแบบนี้ตัวผมนี่ ดูไม่ยากเลย นะครับเห็นไหม หลายๆท่านที่ติดตามก็เช่นกันนะผมว่า ดูไม่ยากนะ หยิบมาแต่ละองค์เนี่ยผมว่าดูไม่ยาก เดี๋ยวองค์องค์ไหนดูยากเดี๋ยวจะบอกนะครับ องค์นี้ก็ดูไม่ยากครับเห็นไหม ดูผิวนะครับเห็นไหม ดูผิวดูการ การทำเนี่ยคือยังไม่เก่านะ ถุงแรกนะครับจะหมดถุงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ที่สะสมสมเด็จนะครับลองดูนะลองดูนะ พระเนื้อหาแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าได้ไปเจอหรือไม่ถ้าได้มาเห็นเนื้อองค์จริงนิ้วจะต่างแบบ แบบนี้คือรู้เลยว่า ไม่ใช่นะครับแบบนี้คือจะรู้เลยว่าไม่ไม่ใช่ครับ นี่ฐานแซมนะครับเนื้อเหลืองนะครับ องค์นี้ก็ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ บางท่านนี่ยังไม่เคยเห็นนะ <laughs> บางท่านยังไม่เคยเห็นเฮ้ยมองว่าอู้ แบบนี้แหละนะครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ฐานแซมล่าสุดนะครับที่มาก็แบ่งไป เอฟ ซี ราชบุรีนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเป็นราชบุรีนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ครับแบบนี้ไม่ใช่ กล่องแรกนะครับ อลองดูครับผมพยายามที่จะไปหาองค์ที่ได้เช่าหานะครับว่าจะ มีเข้าไหมครับหลักๆแล้วคือสมเด็จนะ นี่เกศทะลุซุ้มแต่ว่าเนื้อผิดอยู่นะครับ ไปเร็วนิดนึงครับ อันนี้ทรงเจดีครับ นี่ทรงเจดี ดูกรอบดูขอบนะครับดูผิวนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไปซองที่สองต่อครับซองที่สองต่อเลย รูปเหมือนผมใส่กรอบไปให้นะ นี่ครับเป็นกรอบเลสนะครับผมใส่กรอบไปให้ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ประมูลได้นะครับ ประมูลทางช่องทางบ้านชมพูนะครับบ้านชมพู หลายหลายคนก็บ้านชมพูบ้านฟ้าบ้านเขียวนะครับ บ้านต่อตอ ก็แล้วแต่จะ เรียกกันนะครับ โอ้ทุกวันนี้ <laughs> ก็อย่างว่าครับอย่างว่าแหละ นี่ง่ายครับดูง่ายนะ หลายๆคนนี่มองรู้อ่ะ ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับที่มองรู้ครับ คนที่ดูผมไปด้วยเนี่ยมองรู้ครับ เนี่ยพระที่ ผิดเนื้อเนี่ย ดูไม่ยากเลยนะ พระที่ผิดเนื้อนี่ดูไม่ยากเลย เห็นไหมครับ ดูเก่าอย่างเดียวนี่หลงนะผมบอกเลยครับว่าดูเก่าอย่างเดียวเนี่ย หลงเลย แบบนี้ครับ เหลือนี่ครับเหลือแค่นี้เนี่ยมีให้ลุ้นหกองค์นี้ครับ มีให้ลุ้นแค่หกองค์นี้แหละครับ นี่ก็ไปไม่ได้ครับ เอาคล้ายๆใครใครเคยเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ คล้ายๆไหม คล้ายๆบางขุนพรหมไหมมีเป็นคราบบางขุนพรหมไหมครับ คล้ายๆไหมอ่า วางนะครับวางเลยวางเลย โอ้ย ยังไม่ใช่นะครับพี่พระชุดนี้ยังไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ เหลือสององค์ครับสององค์สุดท้ายจะเจอไหมครับเนี่ย ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นี่เห็นไหม ไม่ใช่นะครับ โอเคครับ ส่งกลับนะครับส่งกลับทั้งหมดนะของ เอฟ ซี พระเยานะครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้เปิดพระของ เอฟ ซี พะเยานะครับ ไม่มีองค์ได้เช่าหานะครับไม่มีองค์ได้เช่าหา โอเคนะครับ